สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องพานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย ในคลิปนี้จะไปคุยแบบจัดเต็มถึงควันหลงศึกฟุตบอลไทยลีกนะครับ ในเกมที่ SCG เมืองทองเปิดบ้านถล่มระยอง FC ไปด้วยสกอร์ 4 ประตูต่อ 0นะครับ เกมนี้มีหลากหลายประเด็นต้องมาพูดคุยกัน แต่ช่วงแรกนะครับ ช่วยกันกด Subscribe ใน channel ต้องซุยกันก่อนมุ่งสู่ 30,000 sub ไปด้วยกัน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์ใครยังไม่กดช่วยกดด้วยนะครับ ส่วนใครที่กดแล้วขอบคุณมากอ่ะไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ในคลิปนี้ครับจะมาพูดถึงควันหลงหลังศึกฟุตบอลไทยลีกเกมวันอาทิตย์ที่ 7 กุมภาพันธ์นะครับ ในนัดที่ SCG เมืองทองพบกับระยองนะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเกมที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมาก และผมก็ได้รับโอกาสไปบรรยายถึงข้างสนามเลยนะครับ ผ่านทาง AIS Play ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ยอมแล้วว่าเกมนี้สนุกมากๆ ก่อนเกมนี้เมืองทองนะครับ ภายใต้การคุมทีมของมาริโอยูรอฟสกี้เฮดโค้ชจอมแท็กติก และเฮดโค้ชจอม passion นะครับกำลังอยู่ในช่วงมั่นใจสุดๆเลยไม่แพ้ใครมา 5 เกมติดต่อกันนะครับ และเกมล่าสุดในฟุตบอล FA คัพก็เปิดบ้านชนะสมุทรปราการซิตี้ได้ ตอนนี้โมเมนตัมทีมดีมากๆ และมาริโอนะครับวันนี้สไตล์การแต่งตัวเนี่ยยังถูกเป็นที่พูดถึงอยู่ตลอด วันนี้มาในมาดเข้มทั้งตัวเลยนะครับ ดูแล้วก็เท่ไปอีกแบบนะ ไปดู 11 ผู้เล่นตัวจริงของเมืองทองในเกมนี้ที่มาริโอส่งลงไปนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจนะ ประตูเป็นสมพรยศนะครับ ตอนนี้กำลังเก่งมากๆจริงๆ กองหลังเนี่ยแบ็คขวาเป็นสุพรนะครับ แบ็คซ้ายวัฒนากรสวัสดิ์ละคร เซนเตอร์เนี่ยลูคัสโฮชาจับคู่กับสลิงคานพรมสุภะเจอทีมเก่านะครับสำหรับเจ้าเหน่ง กองกลางเนี่ยมีฉัตรมงคลสรวิทย์พานทองแล้วก็สหรัฐกัญญาโรจน์นะครับ เกมลุกเป็นแดนเลวิลเลนพ็อปแล้วก็ซาดอมีไซเยฟนะ ขณะที่ตัวหลักๆที่ได้พักเนี่ยก็จะมีวิรเทพป้อมพันธ์วัฒนาภายนุ่ม แล้วก็พิชาอุทานะครับ ส่วนทางระยองเนี่ยก่อนเกมนี้จะเริ่มขึ้นก็มีปัญหารุมเร้าหนักนะครับ โดยเฉพาะเรื่องเงิน แล้วก็ลูกทีมของมาซามิทากิเนี่ยเพิ่งกลับมาซ้อมได้เพียง 1 สัปดาห์เท่านั้นครับ แถมเกมนี้ไม่มีนักเตะแกนหลักอย่างอนุชิตเงินบุคคลกัปตันทีมคนสำคัญ ส่วน 11 ตัวจริงเนี่ยทางฝั่งทากิก็ส่งนักเตะชุดที่ดีที่สุดลงสนามนะครับ นักเตะใหม่ลงพร้อมหน้าพร้อมตาเลยทั้งบรูโน่เปาโล อดัมมิสเตอร์ โกชิโอคุโบะ รวมถึงยังมีพิทบูกองหน้าคนสำคัญ แล้วก็มียอดรักนาเมืองรักเป็นกัปตันทีมนะครับ เกมนี้อย่างที่ทราบเมืองทองชนะไป 4-0 แบบขาดลอยนะครับ โดยได้ประตูจากสุพร ซาดอ วงศกร และก็ปรเมศนะ คือสกอร์เกมนี้ก็ไม่ผิดคาดนะครับเพราะเมืองทองกำลังมั่นใจมากๆส่วนระยองความพร้อมมีไม่ค่อยเยอะนะครับแต่เกมนี้สิ่งสำคัญนะครับก็คือ SCG เมืองทองในยุคของมาริโอยูรอฟสกี้นะครับสามารถเก็บ clean sheet ในศึกฟุตบอลไทยลีกได้แล้วนะหลังจากตั้งแต่เข้ามาคุมทีมเมืองทองสำหรับมาริโอเนี่ยเสียประตูทุกนัดเลยในลีกนะครับ และก็สามารถเก็บ clean sheet ได้ 2 นัดคือฟุตบอลถ้วยเอฟเอคัพในเกมที่ชนะพัฒนานิคมซิตี้ 10-0 แล้วก็ชนะสมุทรปราการซิตี้ 1-0 นะพอในบอลลีกเกมนี้เก็บ clean sheet ได้เนี่ยน่าจะทำให้แนวรับของเมืองทองมั่นใจขึ้นเยอะแน่นอนนะครับและคนที่ต้องชื่นชมก็คือสมพรยศผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมณตอนนี้รักษามาตรฐานการเล่นที่ดีได้อย่างต่อเนื่องจริงๆนะครับคือระยองเนี่ยพูดตามตรงอาจจะไม่ได้กดดันเกมรับเมืองทองเยอะเท่าไหร่นักแต่มันก็พอมีจังหวะอันตรายพอสมควรนะครับแต่สมาธิของสมพรยศดีมากๆนะครับโดยเฉพาะจังหวะบินเซฟลูกยิงของพิทบูรวมถึงการออกมาตัดเกมต่างๆคือไม่พลาดเลยเนียนมากๆนะครับต้องยอมรับว่าสมพรยศในตอนนี้ยิ่งเล่นยิ่งดีและมีช่วงหนึ่งที่ได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมเนี่ยยิ่งทำให้สมพรยศมั่นใจขึ้นไปอีกมากๆเลยครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งผู้รักษาประตูฝีมือดีของวงการฟุตบอลไทยจริงๆนะส่วนลูคัสโรชาแนวรับชาวบราซิลพูดตามตรงว่าเขาเก่งมากๆครับวันนี้จังหวะสกัดบอลโคตรแม่นคือได้โฮชากลับมาเนี่ยทำให้แนวรับของเมืองทองอุ่นใจนะครับโฮชายืนคู่กับใครก็ดีไปหมดครับส่วนสุพรวัฒนากรสวัสดิ์ละครก็เติมเกมมันครับกดดันไม่ให้เกมริมเส้นของระยองขึ้นได้แล้วก็แนวรับเก็บคลีนชีทได้นะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีส่วนนักเตะคนอื่นๆก็ทำได้ตามมาตรฐานนะครับผมชอบสหรัฐกัญญาโรจน์นะเขาเป็นนักเตะที่ทักษะดีมากๆแล้วก็ขยันทุ่มเท ลงตัวจริงทีไรเนี่ยเล่นดีตลอดนะครับ ผมเชื่อว่าหลังจากนี้เนี่ยสหรัฐกัญญาโรจน์น่าจะได้รับโอกาสเยอะขึ้นกว่านี้แน่นอนดูแล้วเป็นนักเตะที่มาริโอยูรอฟสกี้ชอบมากๆยังไงเขาก็จะได้ลงเล่นเพียงแต่เขาต้องปรับในเรื่องของความคงเส้นคงวาต้องมีให้เยอะมากกว่านี้นะครับส่วนคนที่ผมมองว่าต้องปรับก็คือสรวิทย์พานทองที่วันนี้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแต่ดูเหมือนความมั่นใจของสรวิทย์จะหายไปพอสมควรนะครับแต่ก็ยังมีเวลาให้ปรับและเมืองทองในปีนี้ก็พูดตามตรงว่าพร้อมให้โอกาสนักเตะดาวรุ่งนักเตะวัยรุ่นประจำทีมเพราะฉะนั้นสรวิทย์พานทองก็ยังมีโอกาสพิสูจน์ตัวเองอีกพอสมควรแน่นอนนะครับส่วนซาดอร์มิซาเยฟโอ้โหคนนี้ ผมพูดตามตรงนะครับก็เป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญในเกมรุกของเมืองทองไปแล้วนะเกมนี้ก็ยิงประตูได้อีกทำให้เขายิงต่อเนื่อง4เกมติดต่อกันแล้วนะครับสำหรับซาดอร์แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยยิงไป6ลูกแล้วนะในลีกส่วนวิลเลนพ็อปก็โดดเด่นนะครับขณะที่แดเลเสียดายเกมนี้ยิงไม่ได้นะ ผมมองว่าเกมนี้เนี่ยมาริโอน่าจะสั่งให้แดเลเนี่ยไม่ต้องเคลื่อนที่เยอะแต่ ให้อยู่ในกรอบเขตโทษเยอะที่สุดเพราะจะได้เก็บแรงไว้ไปเจอโปรแกรมหนักเกมต่อไปนะครับเพราะเห็นได้ชัดว่าหลังจากนาที 60 เป็นต้นไปเนี่ยทางฝั่งมาริโอยูรอฟสกี้เขาก็พักนักเตะตัวหลักโดยเฉพาะแนวรุกต่างชาติออกมาหมดเลยนะครับเพราะว่าไทยลีกโปรแกรมถี่จริงๆถ้าเกิดไม่ rotation เนี่ยนักเตะลาแน่นอนครับ แต่จุดหนึ่งที่ต้องพูดถึงเลยคือช่วงท้ายเกมนะครับที่มาริโอยูรอฟสกี้เนี่ยส่งบรรดาผู้เล่นวัยรุ่นของเมืองทองลงเล่นกันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปรเมศ อาจวิไล พัชรพลอินทนี วงศกรชัยกุลเทวิน กรวิทยาสารวมถึงพิชาอุทาครับเรียกได้ว่ามาริโอเนี่ยได้ให้โอกาสนักเตะวัยรุ่นนักเตะเยาวชนของเมืองทองเต็มพิกัดนะครับซึ่งพอลงไปเล่นเนี่ยนักเตะเหล่านี้ก็แสดงให้เห็นถึงคุณภาพที่ยอดเยี่ยมนะครับเอาชนะผู้เล่นระยองที่มีประสบการณ์ได้แล้วก็ทำเพิ่มได้2ประตูด้วยนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าภาพเหล่านี้ซึ่งแฟนบอลเมืองทองก็น่าจะประทับใจพอสมควรนะครับทั้งการทำชิ่งของพิชาอุทากับวงศกรชัยกุลเทวินและวงศกรก็หลุดเข้าไปยิงแบบเหนือชั้นนะครับหรือจังหวะที่พิชาอุทาให้ปรเมศ อาจวิไลยิงเนี่ยมันก็แสดงเห็นว่าดาวรุ่งเมืองทองเนี่ยคุณภาพสูงจริงๆนะครับอีกอย่างบรรดาตัวหลักๆได้ rotation ไปเนี่ย พอนักเตะเหล่านี้ลงมาก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเยอะและหลายๆคนก็พร้อมพิสูจน์ตัวเองนะครับทำให้ squad ทีมของเมืองทองในตอนนี้มีตัวเลือกเยอะมากขึ้นจริงๆนะก็ทำให้พร้อมที่จะเจอโปรแกรมหนักแล้วสำหรับ SCG เมืองทองหลังจากนี้นะครับนัดหน้าเจอชลบุรีไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนนะหลังจบเกมกันหน่อยมาริโอยูรอฟสกี้นะครับเฮดโค้ชของทัพกิเลนผยองเนี่ยเขาก็ออกมาบอกว่าพอใจฟอร์มการเล่นของทีมมากนักเตะเล่นตามแนวทางที่ตนเองวางเอาไว้จนเก็บ3แต้มตามเป้าได้สำเร็จ ยืนยันว่าไม่หนักใจแม้โปรแกรมจะถี่นะครับ6เกมในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็พร้อมสู้และนักเตะดาวรุ่งของเมืองทองรวมถึงนักเตะตัวหลักหลายๆคนก็อยู่ในช่วงที่มั่นใจเชื่อว่าทีมจะไปได้ไกลแน่นอนนะครับอ่ะไปฟังบทสัมภาษณ์ของมาริโอยูรอฟสกี้กันหน่อยที่ผมนำมาฝากกันครับ
If they can survive and stay in the Thai League this season, really all the best.
ครับสิ่งสำคัญเลยก็คือเขาบอกกำชับลูกทีมว่าเราก็ต้องเคารพระยองเพราะระยองก็อย่างที่รู้ครับเขาพยายามที่จะเล่นเกมของเขาเขามีผู้เล่นดีๆมากมายแต่ว่าอาจจะด้วยปัญหาก่อนหน้านี้ของทางระยองหรือว่าการเปลี่ยนตัวผู้เล่นของระยองใน หลายๆตัวผู้เล่นทำให้อาจจะยังจูนกันไม่ติดทำให้วันนี้เราสามารถเล่นในเกมของเราได้แล้วก็เราสามารถทำประตูได้ในครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังครับ
Happy the way we are playing. We are playing open football. We want to.
ก็อย่างแรกเลยคือ ก็เป็นความรู้สึกที่ดีครับที่เขาทำงานหนักแล้วสามารถเก็บ clean sheet ในลีกได้สักทีแต่ว่ามันก็เป็นการเก็บ clean sheet ต่อเนื่อง2นัด ในช่วงระยะเวลาแค่สัปดาห์เดียวดังนั้นก็ถือว่าเป็นการทำงานหนักของเราก็คือประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดนอกจากการเล่น clean sheet แล้วก็คือแนวทางการเล่นของเราที่เขาพอใจกับมันมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่าเราพยายามที่จะเล่นเกมเปิดโดยที่เล่นฟุตบอลให้ entertain ให้สนุกพยายามเปิดเกมรุกเข้าใส่คู่ต่อสู้นะครับ ก็ เป็นความรู้สึกที่เขาภูมิใจเพราะว่าวันนี้ก็อย่างที่รู้ครับว่าโปรแกรมมันแน่นมากแล้วเขาว่า ผู้เล่นที่เขาเปลี่ยนตัวลงไป rotate ผู้เล่นเปลี่ยนลงไปทั้งเป็นผู้เล่นไทยแล้วก็อายุน้อยแล้วก็สามารถทำประตูได้ทั้งฟรองก์หรือว่าวงที่เป็นลูกแรกของซีซั่นนี้แล้วก็ ซองน้องสองคนต้องการความมั่นใจเหล่านี้ทำให้สำหรับเขาเขาบอกว่าในเกมข้างหน้าเขาก็ยิ่งจะกล้าใช้น้องๆพวกนี้ลงไปเล่นเพื่อที่จะ rotate ตัวผู้เล่นด้วยตารางแข่งขันแบบนี้ครับผม
ซึ่งต้องยอมรับว่าแนวทางการทำทีมของมาริโอยูรอฟสกี้ในการคุมทีมเมืองทองตอนนี้กำลังไปในทิศทางที่ดีจริงๆนะครับนักเตะตัวเก่าหรือต่างชาติก็อยู่ในมาตรฐานที่ดีนักเตะดาวรุ่งก็พร้อมก้าวขึ้นมาเป็นตัวเลือกซึ่งมาริโอเนี่ยผมเห็นจากบทสัมภาษณ์หลายๆ ครั้งเขาก็เชื่อว่าเมืองทองเนี่ยมีโอกาสจบ1ใน4นะครับแต่ตัวมาริโอก็บอกว่าเขาจะไม่ได้โฟกัสเรื่องนั้นจนเกินไปแต่จะให้โอกาสบรรดานักเตะวัยรุ่นนักเตะเยาวชนลงเล่นให้มากที่สุดอันนี้คือสิ่งสำคัญและเป็นสิ่งที่ต้องมาก่อนนะครับก็ถือว่าเป็นแนวทางที่ยอดเยี่ยมนะสำหรับแบบนี้ในการคุมทีมของมาริโอยูรอฟสกี้นะก็ถือว่าเมืองทองอยู่ในเส้นทางที่ดีนะครับตอนนี้ก็มีอยู่ 25 แต้มตามหลังราชบุรีบุรีรัมย์อยู่ที่ 4 แต้มนะครับเพราะพวกเขามีอยู่ 29 นะก็ 2 นัดถ้าเกิดเมืองทองเก็บชนะแล้วทีมข้างบนสะดุดก็สามารถไปแซงได้เหมือนกันนะขณะที่ทางฝั่งระยองกันหน่อยเกมนี้พวกเขาก็สู้ได้เต็มที่นะครับแต่ด้วยปัญหาหลายๆ อย่างเนี่ยทากิก็พยายามแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับแต่สิ่งที่เห็นนักเตะระยองเนี่ยเขาก็มีหัวจิตหัวใจที่แข็งแกร่งนะก็สู้เต็มที่นะครับแต่ด้วยการที่เพิ่งกลับมาซ้อมได้1สัปดาห์ความฟิตเนี่ยเป็นรองจริงๆแล้วก็ต้องดูว่าทีมเนี่ยจะผ่านปัญหาแบบนี้ไปอย่างไรนะครับเพราะปัญหาเรื่องเงินเนี่ยคือเรื่องใหญ่จริงๆแถมเกมนี้ต้องเสียผู้เล่นตัวหลักไปอีก 2-3 คนทั้งโดนใบแดงแล้วก็เจอการบาดเจ็บเล่นงานนะครับแต่ผมยังเชื่อว่าใครเจอกับระยองก็ห้ามประมาทพวกเขานะคือระยองเนี่ยก็ไม่ใช่ทีมที่ทีมไหนจะมาชนะพวกเขาง่ายๆเพราะพวกเขายังสู้อยู่นะครับแฟนคลับระยองก็ส่งกำลังใจเชียร์ทีมเต็มที่นะครับยังมีให้ลุ้นอีกตั้งหลายเกมนะโอกาสรอดตกชั้นก็มีแต่หลังจากนี้เจองานหนักสุดๆครับสำหรับระยองไปดูโปรแกรมของทั้ง2ทีมหน่อยในศึกฟุตบอลไทยลีกนัดต่อไป ทางเมืองทองเนี่ยเกมต่อไปจะไปเยือนชลบุรี FC นะครับนี่คือเอลกลาซิโก้เมืองไทยนะเชื่อว่าจะสนุกแน่นอนนะครับส่วนทางฝั่งระยองจะไปเยือนสุพรรณบุรีก็น่าติดตามเช่นเดียวกันนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นควันหลงหลังเกมที่เมืองทองนะครับเอาชนะระยองก็หวังว่าแฟนๆจะชอบกันนะครับ ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับเนื้อหาสาระในคลิปนี้ของ Channel ต้องซุยหวังว่าแฟนๆจะชอบกันนะครับแต่ก็ช่วยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับผมต้องพันวัฒน์กันได้และอย่าลืมช่วยกันกด Subscribe กันด้วยมุ่งสู่ 30,000 ซับไปด้วยกันนะครับอ่ะก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ